สวัสดีครับ รายการเปิดกล่องพระใหม่วันนี้ก็จะเสนอ เหรียญหรือพระใหม่นะครับ เป็นอีก เขาเรียกว่าเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อเป็นพระกิ่ง ก็คือ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือพระชัย จักรพรรดินะครับรุ่นแรก มหาราชคงกระพันนะครับ วัดโสรารามนะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พระใหม่นะครับอีกองค์หนึ่ง ที่สร้าง ในงานกฐินนะครับเขาเรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีนะครับ สร้าง เพื่อเป็น ทุนต่อยอดนะครับในงานกฐินสามัคคีนะครับ ของวัดโสดารามนะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ รายการพระใหม่ก็จะนำเสนอนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่ง นะครับเป็นพระกิ่งรูปหล่อนะครับ ก็คือพระชัย ก็คือพระชัยจักรพรรดินะครับ อาจจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ก็ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็น รูปหล่อนะครับรูปหล่อ ลองแกะออกมาดูพร้อมๆกันนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่ เพิ่งสร้าง แกะกล่อง มาเลยนะครับ ถือว่าเป็น วัตถุมงคล ที่นำมา เขาเรียกว่า สร้างเพื่อทำบุญนะครับ สมทบในงานกฐิน สามัคคีนะครับของวัด แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อ พระกิ่งนะครับ พระกิ่ง ก็คือพระชัยจักรพรรดินะครับ มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับรูปแบบถือว่าเป็นศิลปะนะครับ เป็นศิลปะที่มีความสวยงามนะครับ โอ้นะครับดูแล้วเข้มขลังจริงๆนะครับ เข้มขลัง รูปหล่อองค์พระกิ่งชัยจักรพรรดินี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็น เนื้อปลอดปลอดแดงนะครับ เนื้อปลอดแดงนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ แล้วก็อุดนะครับ อุดด้วยสีผึ้งนะครับอุดด้วยสีผึ้งนะครับ แล้วก็ มีเกศานะครับพระ อาจารย์สมพรนะครับพระอาจารย์มหาสมพรนะครับ กิติวันโนนะครับ ซึ่งท่านเป็น เกจินะครับ เป็นเจ้าวาดนะครับแล้วก็เป็นผู้ดำเนินการสร้างนะครับ ใน ครั้งนี้ก็คือเพื่อ วัตถุประสงค์นะครับ สมหาทุนสมทบนะครับ ในงานกฐินสามัคคีของวัดโสดารามนะครับ ก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น เนื้อปลอดแดงนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่ เนื้อหานะครับของพระกิ่งนะครับ พระกิ่ง พระชัยจักรพรรดินี่นะครับ มีเนื้อหาอย่างไรนะครับ เนื้อหาของพระกิ่งก็สังเกตง่ายๆนะครับก็คือเกศนะครับ เกศก็คือที่ อยู่เหนือหัวสูงสุดนะครับ ก็คือ มีเกศแหลมนะครับสูงนะครับ มีเกศแหลมสูงนะครับ แล้วก็ เนื้อหาที่สองก็คือหูนะครับ หูของพระก็จะยาวนะครับ หูยาว นะครับ หูยาวลงมาปกไหล่นะครับลงมาปกจดไหล่นะครับ หน้าคมนะครับ ตาชัดนะครับ จมูกโด่งนะครับจมูกโด่งนะครับ ก็คือเป็น อองค์พระจะนั่งขัดสมาธินะครับ นั่งขัดสมาธินะครับก็คือขัดสมาขัดสมาธิเพชรนะครับขัดสมาธิเพชร รอบฐานก็จะเขียนว่ามหาลาภคงกระพันนะครับ มหาลาภคงกระพันนะครับ ต้องใช้กล้องส่องสักนิดหนึ่งนะครับ มหาลาภ และคงกระพันนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะเขียนว่า วัดโสดารามนะครับ วัดโสดารามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มีพศนะครับมีพศต่อท้ายนะครับ สองห้าหกสี่นะครับ ทีนี้มาดู เนื้อหาโดยรวมนะครับ ก็คือเกศสูงนะครับเกศสูง นะครับ ตาคมนะครับ เรียกว่าตาโตจมูกโด่งนะครับ หู ยาวนะครับ จดใดนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะครับ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อปลอดแดงแช่น้ำมนต์นะครับ ทีนี้สิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ดูนะครับ ใต้ฐานนะครับใต้ฐานของ องค์พระก็คือ อุดด้วยสีผึ้งนะครับอุดด้วยสีผึ้งแล้วก็ พิเศษก็คือ นะครับ เกศาของพระอาจารย์มหาสมพรกิติวันโนนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดและก็เป็น เกจินะครับ ที่มี พุทธาคมนะครับเป็นเจจิ หนุ่มที่มีพุทธาคมอีก องค์หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขสองห้า หมายเลขสองห้า สองนะครับสองห้าสองนะครับแล้วก็จะตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดตัวนี้ก็จะเป็น โค้ดประจำตัวของ ท่านนะครับ ของพระอาจารย์มหาสมพรนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างวัตถุมงคล รุ่นไหนก็ตามนะครับก็จะมีโค้ดตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ อ่านะครับทีนี้ถ้าจะหาจุดตำหนินะครับ จุดเด่น จุดดูง่ายของพระว่า แท้ไม่แท้นะครับ ทำไมต้องดูพระใหม่ พระใหม่ มันมี จุดมีอะไรให้ดู ง่ายๆนะครับ มีคนถามว่าทำไมต้องดูนะครับ ถ้ามีคนถามนะครับแน่นอนครับในอนาคตนะครับ ในอนาคตถ้า เป็นพระในอนาคต ถ้าเกิดว่ามีการทำปลอมขึ้นมานะครับ ก็จะมีจุดตำหนิ ที่เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้จุดตำหนินะครับเราก็สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือ เกรดสูงนะครับเกรดสูง นะครับ เกรดสูง นะครับ หูยานนะครับตาคม จมูกโด่งนะครับแต่สิ่งที่จะสังเกตได้ง่ายก็คือพลิก ดูด้านหลังครับ ก็จะมีโค้ดนะครับก็จะมีโค้ดอยู่ด้านหลัง แน่นอนว่าถ้ามีการทำเลียนแบบนะครับ ก็จะได้ทำ เรียกว่าทำได้ยากนะครับทำได้ยากนะครับ ถือว่าเป็น องค์พระ ที่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ของ วัดโสดารามนะครับที่น่าสะสมนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ อยากสะสมก็ ลองเข้าไป ติดตามดูในเพจในกลุ่มนะครับ กลุ่มบารมีพระเจ้าใหญ่หรือกลุ่มวัตถุมงคล วัดโสดารามนะครับและวัดอัคคารามนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปนำเสนอเหรียญของเกจิท่านใดนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม